สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด มหาชน และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr ยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ บางคนยังมีความเข้าใจผิดเรื่องอาการของโรคงูสวัดว่าแท้จริงเป็นโรคอะไรกันแน่ วันนี้มาคลายข้อสงสัยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันนะครับ โรคงูสวัดสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคงูสวัดนะครับเกิดขึ้นจากเชื้อไวรัสตัวหนึ่งซึ่งเป็นไวรัสตัวเดียวกับทำให้เกิดโรคสุกใสครับ ดังนั้นคนที่เป็นงูสวัดจะเคยเป็นโรคสุกใสทุกคนครับ
โรคงูสวัดมีอาการและรักษาได้อย่างไร
อาการของโรคงูสวัดจะมีแบ่งเป็น2ส่วนนะครับหนึ่งก็คือมีผื่นซึ่งเป็นกลุ่มของตุ่มน้ำปรากฏขึ้นร่วมกับการปวดแสบปวดร้อนเป็นการปวดปลายประสาทที่มักจะเกิดขึ้นร่วมกันนะครับสังเกตว่าอาการปวดและผื่นที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมักจะอยู่ซีกใดซีกหนึ่งคือซีกซ้ายหรือซีกขวาของร่างกายจะไม่ข้ามซีกนะครับประเด็นหนึ่งที่พบบ่อยนะครับก็คือโรคงูสวัดเนี่ยจะมีเรื่องของอาการปวดแสบปวดร้อนหรือปวดได้หลายๆชนิดเนี่ยนำมาก่อนหรืออาจจะมีผื่นที่ไม่ชัดเจนคนไข้หลายๆรายอาจจะเข้าใจผิดนะครับบางทีไปหาแพทย์แผนกอื่นด้วยความเข้าใจผิดเช่นมีอาการปวดที่ศีรษะหรือปวดท้องเป็นต้นในปัจจุบันนะครับมียาต้านไวรัสซึ่งสามารถทำลายโรคงูสวัดเนี่ยได้ผลดีทีเดียวในความเป็นจริงมันเป็นโรคที่สามารถหายได้เองแต่ถ้าได้รับยาที่ถูกต้องถูกเวลาทันท่วงทีเนี่ยระยะเวลาการหายของโรคจะเร็วขึ้นอย่างมากครับ
แล้วถ้าเป็นรอบวงเสียชีวิตจริงหรือไม่
ความเชื่อที่ว่างูสวัดเกิดขึ้นรอบตัวหรือรอบวงทำให้เสียชีวิตเนี่ยโดยปกติแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนักในคนที่มีภูมิคุ้มกันเป็นปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยเรามักจะพบในคนไข้ซึ่งมีภูมิคุ้มกันหรือระบบต้านทานของโรคเนี่ยที่ไม่ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะการกระจายหรือเป็นได้มากกว่า1หลายๆร่างแหประสาทถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยคนไข้ก็อาจจะมีเหตุการณ์เสียชีวิตได้อันเนื่องมาจากภูมิคุ้มกันของคนไข้ที่ไม่ดีตั้งแต่แรกครับสิ่งหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรทำเนี่ยก็คือการประคบการแปะการปะด้วยสมุนไพรโดยเฉพาะเทคนิคที่ไม่สะอาดทำให้เกิดลามของผื่นมากขึ้นเกิดการติดเชื้อซ้ำซ้อนเป็นแผลเป็น และเกิดอันตรายมากกว่าเดิมได้นะครับ
แม้เป็นอาการโรคทางผิวหนัง แต่หากไม่ปฏิบัติและรักษาตามคำแนะนำของแพทย์ อาจทำให้แผลติดเชื้อและลุกลาม ก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ
นอกเหนือจากการใช้ยารับประทานแล้วนะครับ เทคนิคการดูแลผื่นและแผลเฉพาะที่เช่นการใช้น้ำเกลือ ปลอดเชื้อประคบเปียกจะทำให้แผลหรือผื่นหายได้เร็วและดีกว่าเดิมมากครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน